สวัสดีจ้าพี่น้องแม่สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเอาบักบ้างไหน
แม่ทรงได้เนี่ยจ้าแม่ไก่อัน
เปิดบักม่วงแล้วจ้า
มื้อนี้เปิดบักม่วงอัน
เบอร์สี่
เบอร์ซีได้เนี่ยจ้าน้ำดอกไม้เบอร์ซีอันแม่ค้าเพิ่นสิมาเอาประมาณลังสองลังนี่ล่ะบ่หลายท่านได้ได้แกะส่งดอกพี่น้องเมืองงามมานี่จ้า
อยากได้บ่มาเอาเลย
เพิ่นน่ะผิวสวยเรียบงามหรือยังนี่ห่อไว้แต่หน่อยๆเด้นี่พี่น้อง
ผู้ใดอยากได้มาเอาตามไก่นี่เด้อจ้า
มาเด้อ มาเอานี่แหละ บักม่วงสวยๆพี่น้องเมือง
ผู้ใดอยากได้มื้อนี้มาเอา
ผิวสวยงามเนาะจ้าเนาะ
ทางพี่ไก่ มาเปิดออกแก
อีแม่จะพาให้เมือง แม่ทรงกำลังแกะให้พี่น้องเมืองอยู่เด้อจ้า
ผู้ใด ผู้ใดอยากได้มื้อนี้มาเอา
อันนี้คือเบอร์ซีพี่น้องเบอร์ซีบ่แม่นสีทองเลยนี่จ้าเบอร์ซีผิวจะขาวเนียน บ่อันบ่เหลืองคือสีทอง พี่น้องเมืองวู้หมางามๆเนาะพี่น้องเนาะ ขาวงามปาน คนอาบน้ำแร่แช่น้ำนมพุ่นน่ะเฮ้ย นะผิว สวยคักพี่น้องเอ้ย
ต้องการมาเอาได้อมื้อนี้เด้อต้องการรีบหน่อย ถ้าไม่รีบ
แต่ว่าถ้าได้เปิดเบิดดอกว่าจ้านี่คือขายแบบล่างสองล่างโบมขาย กำลังแกพี่น้องสวยเนาะ
ผู้ผู้ที่อยากได้มาเอามื้อนี้ว่าซั่น
ผู้ที่อยากได้คือมาเอาเมื่อนี้
ผู้ที่บ่อยากได้ก็ก็ส่งให้
<laughs> แกะได้นี่แม่เพิ่นแกะ
ด่วนเด้อด่วนด่วนด่วนถ้าอยากได้ด่วน
นี่แหละจ้าสวน สวนบักม่วงไก่อะไรนี่จ้า แม่ยกโซ่ด้วย
เดี๋ยวได้ปิดกันเด้อครับ
ปิดเบิดกัน
ให้มาเอามื้อนี้เด้อผู้ต้องการ หลังจากมื้อนี้แล้วคือ
ว่าท่านได้เก็บอีก เพราะว่าล่อล่อนอกมาจ้ะอันนี้คือแม่ค้าขายย่อยซื้อจ้าเก็บให้เพิ่น
ถ้าต้องการคนละสองสามลังก็มาเอา
อันนี้คือประเดทรงหลายมันกระท่านได้แก่เต็มที่พร้อมแล้วจ้า ขายย่อยซื้อ ชูชูโชโช โอเค
ไม่ได้
เฮ้ยพี่น้องเนี่ยจ้าสีทอง เนี่ยพี่น้องเห็นว่าสีทอง สีเหลืองงามบ่จ้า แม่เพิ่นเก็บมาแล้วไก่เอ็น ไก่พามาเมืองอยู่ในล่าง สีทองสวยๆค่ะ เฮ้ย งามเนาะ เฮ้ย อันนี้เบอร์ซีจ้ะสีมันแตกต่างกันพี่น้องเห็นปะ สีขาวสวย นี่เขาเอิ้นบักม่วงเบอร์ซีฟ้าน้ำดอกไม้เบอร์ซีจ้า นี่คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะคะ ทุกคน น้ำดอกไม้เบอร์สี่จ้า สนใจมาได้เด้อสวนพอทุน มาเด้อพี่น้องเด้อมายามไก่เด้อ <laughs> โอ้ยยังฝากหลักที่ตะบักม่วง ย่ำสะเดากับสะเดาเด้อจ้าสะเดา สะเดาหวานแม่จ้าสะเดามั่นแม่จ้าออกบ้านพวกไก่คืออาอาชีพหลักกับบักม่วงกับ มีรายได้กับสะเดาละจ้า สะเดามันสะเดาหวานนะคะ ไก่ยังบ่เก็บหลายจ้าค่ะเก็บหลายไก่จะไล่สดให้ทุกคนเมืองไก่กำลังเรียนรู้ไล่สดอยู่ไก่ไล่บ่ทันเป็นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องอยากเฮ็ดคือพี่น้องอยู่ไก่เฮ็ดบ่เป็น เอ้ยกำลังหัดไปเนาะจ้าเนาะ ทุกคนต่างคนต่างหัดละว่า